สวัสดีครับเพื่อนๆชาวนักสะสมทุกท่านนะครับ วันนี้คนมีตังมาประกาศรับซื้อเหรียญเรือหงส์ร9แบบนี้นะครับ คนมีตังรับซื้อเหรียญละ 32,000 บาทนะครับ เดี๋ยวคนมีตังจะบอกรายละเอียด และช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะว่ามีลักษณะแบบไหนที่รับซื้อ มาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ นี่นะครับ จะเขียนประเทศไทยนะครับ เขียนประเทศไทย ส่วนฝั่งขวาเขียนรัชกาลที่ 9 นะครับ เขียนรัชกาลที่ 9 ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงกลางจะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 หันพระพักตร์มาทางฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนขอบก็จะเป็นขอบลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะเป็นเฟืองขีดเล็กๆแบบนี้นะครับ พลิกกลับมาด้านหลังครับ ด้านหลังจะเป็นเสียนกลับนะครับ เป็นเสียนกลับ ด้านบนจะเขียนพ.ศ.นะครับ 2520 1 บาทเป็นเลขไทยนะครับ ตัวใหญ่ครับ เลขหนึ่งจะเลขใหญ่แบบนี้นะครับ ส่วนนี่จะเป็นเรือหงส์ครับ เป็นหัวเรือหงส์ให้เพื่อนสังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตตรงผู้นี่นะครับ ถ้ามีแบบนี้นะครับ ถ้ามันเฉียงออกมาอย่างนี้นะครับ คนมีตังรับซื้อเหรียญละ 32,000 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ส่งรูปมาทางไลน์ได้เลยนะครับ โดย ID ไลน์จะอยู่ท้ายคลิป ใครสนใจอยากขาย ส่งรูปทางไลน์สอบถามพูดคุยได้นะครับ อาจจะตอบช้านะครับ เพราะว่าคนส่งมาเยอะครับ อาจจะนานหน่อยนะครับ